สวัสดีจ้าพี่น้องพทุน Family ฟาร์มไก่จ้าเช้านี้กะสิพามาคั่วปลานิลหน่อยจ้า ปลานิลจ้า คั่ว เฮ็ดปลาแดดเดียวพี่น้อง พี่น้องมึงโตปลานี่ไหมจ้าโตพอดีพอดี หน่อยๆ ก็จะเอาไปยกยูเคียนจ้ะ ทางบ้านพี่น้องฝนตกปะจ้า บ้านไกลกะช่วงนี้มาสี่หามือกะตกทุกมือแล้วจ้า น้ำก็ขึ้นแล้วอยู่หน้า ตอนแรกๆกะแห้งแล้งคือกันละจ้า จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะช่วงนี้ก็อยู่หน้าก็อยู่สวนก็ ปลูกบักถั่วดินอีกรอบแล้วก็ ข้าวโพดจ้าพี่น้องยายปลูกข้าวโพด
จริงจริงจริง
อย่าปากลูกอย่าปากไปเล่นนาบ้านไปไปเล่นดินไป
จริง
แม่เดี๋ยวแม่ไปขุดให้ไปถาแม่ได้แม่คั่วป่าก่อนเด้อ แม่ไก่คั่วป่าอยู่ เออ คั่วปลาก่อนเหมือนหาย่านบ่ เลียดออกก็ได้ย่านบ่
ติดอันนี้กัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะเด้อ
สวัสดีจ้าไปเบบี้น้ำ
มาคั่วปลาครับ คั่วปลาตากแห้งครับเอาเด้อ ไปไปทุดดินไปเอาทัพพี่ไปทุดไป
ไหน
ทัพพี่อยู่หน้าบ้านพูนอยู่หมองแม่เอาว่างไว้อยู่น้ำรถผุนเด้อ ครับอยู่น้ำรถไปไปเล่นน้ำไอไปลาไปขุดดินไปน้องโจเซฟไป ขุดดินน้ำไอแดเนียลเด้อ อืม
อืม อืม
เออยาน
อืม
ยานบอ
อืม
ครับ
อืม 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 อืม
ถูกครับ พี่น้องครับ คั่วปลาครับ คั่วปลาน้องโจเซฟได้ครับ คั่วปลากับแม่ไก่นะครับ พ่อแม่เฮ็ดกินนะอาจ้าว่า เขาเจ้าว่ากันไปหาได้คั่วมาได้เอามาขายได้จ้าตากแห้ง
จ้า
เนี่ยไปแม่ไปเล่น เล่นดินไปลูกเล่นดินหาแม่
บอกมา แม่ไก่เป็นนางที่ว่ามา
เอามาหยังแม่เฮ็ดป่าอยู่ ไปเฮ็ดปลาอยู่แม่จะไปได้ติเนาะ คั่วปลาไว้ก่อนไหม ให้เอ็มเฮ็ดให้ตัวไปบอกไอ้เอ็มตักให้ไปเอ็มตักดินให้แดเนียลแน่ แดเนียลนะครับเป็นตัว ไอ้ไอ้ เอาไอ้ไปใส่ละไปเฮียนบิวตี้บ่ โอ้ยมีดแม่พี่น้องลืมฝน ว่าเข่าได้เลยจ้า เข่าหน่อยๆ ไม่เป็นไรไปเล่น ไปเล่นน้ำโจ้ยเล่นน้ำลูกไปเล่นน้ำเปียกเปียก เปียกครับไม่เล่นน้ำนะ ปลาเลิกขวดพี่น้อง ปลา นี่จะตัวงามๆเนาะจ้ะเนาะมึง มื้อนี้บ่มีหยังคั่วปลาอย่างเดียวคั่วปลายามมื้อเช้านี่ละจ้า ขึ้นกับฝนลิ้น เพิ่นไปยกอยู่เคียนอุบลรัตน์ น้ำเคียน ได้บังบังบังน้ำ คั่วเสร็จแล้วจ้าพี่น้องนะ คั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวไก่เสียน เอียบตัวบัดนี้เอียบใส่เกียร์ใส่ชูรส เอาไปตาก